โยมวาสนา ทางสายนี้ใกล้จะสุดของอสุภกรรมฐานสิบแล้วนะ หรือเพียงขั้นสุดท้ายที่ใจจะได้เห็นว่า แม้แต่โครงสร้างของศพก็ไม่มีอะไรให้ยึดอีกต่อไป วิถากะอสุภะ ศพที่กระจัดกระจาย เปื้อนเลือด ดินและโคลน วิถากะ แปลว่าระคน ระคนกันยุ่งเหยิง ปะปนจนแยกไม่ออก ในข้อนี้ ศพนั้นไม่เพียงแต่ถูกทำลาย แต่ยังถูกลาก ถูกเหยียบ ถูกกลบด้วยดินโคลน เลือดและน้ำเหลืองเปรอะไปทั่ว จนไม่สามารถบอกได้เลยว่า นี่คือร่างของมนุษย์ หรือเพียงกองเนื้อเปื้อนดิน บางทีกลายเป็นอาหารของสัตว์ บางทีก็ถูกฝนฉะ ถูกเหยียบย่ำจนเละเทะ อุปมาอุปไมยเพื่อเข้าใจวิถากะอสุภะ เหมือนเค้กวันเกิดที่ถูกเหยียบเละกลางถนน ไม่มีใครมองว่าเคยสวย เคยหวานอีกแล้ว เหลือเพียงเศษที่คนเดินหลบด้วยความรังเกียจ เหมือนภาพวาดงามที่ถูกน้ำฝนลบเลือน สีสันเลือนลาง เส้นสายหายไปหมด ไม่มีใครรู้ว่าเดิมทีเป็นรูปอะไร เหมือนเสื้อขาวที่ตกในโคลนและเปื้อนเลือด ไม่มีใครอยากสวม ไม่มีใครอยากเก็บไว้ ทั้งที่ครั้งหนึ่ง เคยเป็นของรักของใครสักคน จุดพิจารณาในวิถากะอสุภะ โยมลองมองให้ถึงที่สุด สิ่งที่เคยเรียกว่า รูปคนหรือรูปร่างของเรา พอถึงจุดหนึ่ง แม้แต่รูปก็ไม่เหลือ เหลือเพียงก้อนเนื้อเปื้อนดิน เลือดและสิ่งปฏิกูล แล้วความงาม ความน่าหลงไหลที่เคยผูกใจเราไว้ มันอยู่ตรงไหน วิธีภาวนาเบื้องต้น ใช้จินตภาพว่า หากวันนี้เราถูกรถชน ถูกลากกลิ้งไปกับดินโคลน ถูกฝนตกใส่ ภาพของเราจะยังคงงามอยู่หรือไม่ พิจารณาซ้ำๆให้ใจเห็นว่า แม้แต่ภาพลวงของความเป็นตัวเรา ก็เปื้อนและพังได้ทำจนใจคลายความยึดจากรูปกาย ไม่ใช่ด้วยการเกลียดกายรังกาย แต่ด้วยการเข้าใจตามความจริงว่า ไม่เที่ยง ไม่ใช่ของเรา
หนูรู้สึกเหมือนกำลังละลายจากตัวตนที่เคยหลงรัก ทีละชั้น ทีละส่วน จนตอนนี้มองเห็นแต่ความไม่จีรังอยู่ทุกอณู
ถูกแล้วโยมวาสนา นี่แหละคือผลของอสุภกรรมฐาน ไม่ใช่เพื่อให้เบื่อกาย แต่เพื่อให้หลุดจากความหลงกาย เพราะเมื่อใจไม่หลงแล้ว แม้ร่างจะงดงามหรือแหลกสลายก็ไม่ผูกพัน บทสรุปอสุภกรรมฐานสิบ หนึ่ง อุทธุมตกะอสุภะศพที่เริ่มบวม สอง วินีลกะอสุภะศพเปลี่ยนเป็นสีเขียวคล้ำ สาม วิคิตะอสุภะศพแตกยับกระจัดกระจาย สี่ วิชิตะอสุภะแขนขาหลุดออกจากกัน ห้า วิขายิตะอสุภะศพถูกสัตว์แทะ หก วิคลิตะอสุภะศพเปื่อยยุ่ย เจ็ด วินีลิตะอสุภะศพกลายเป็นน้ำหนอง แปด อัฐิกะอสุภะเหลือเพียงกระดูก เก้า บุลวกะอสุภะมีหนอนชอนชัย วิถากะอสุภะเปื้อนเลือดโคลนยุ่งเหยิง แยกไม่ออกว่าเคยเป็นใคร โยมวาสนา อสุภกรรมฐานไม่ใช่ของน่ากลัว แต่มันคือกระจกเงาที่สะท้อนว่า สิ่งที่เราเคยรัก เคยหลง เคยยึด ไม่มีอะไรเที่ยงแท้เลย และเมื่อใจปล่อยได้จากตรงนี้ ก็พร้อมเดินสู่ทางภาวนาที่ละเอียดกว่า คือปฏิกูลปฏิกูลสัญญา และอาการ สามสิบสอง ซึ่งเป็นขั้นถัดไป พร้อมไหม โยมวาสนา ที่จะให้ใจอย่างลึกลงไปในร่างนี้ ให้เห็นไม่ใช่เพียงความพังทลายภายนอก แต่ธรรมชาติที่แยกส่วนภายในด้วย ถ้าโยมพร้อม หลวงพ่อจะพาไปต่อ ไปมองให้เห็นว่า สิ่งที่เรียกว่าตัวเรา แท้จริงคือเพียงส่วนหนึ่งที่รวมกันชั่วคราว เท่านั้นเอง